สวัสดีเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่กิสโม Daily Bible Bite สุดยอดพระวจนะวันนี้คือ ยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดดังนั้นแล้วท่านจงยอมจำนนต่อพระเจ้า จงยืนหยัดต่อสู้กับมารและมันจะหนีไปจากท่าน แล้วเราจะต่อสู้กับมารได้ยังไงนะ ก็ต้องยอมจำนนต่อพระเจ้า หมายถึงการถ่อมใจลงต่อพระองค์ นี่เป็นส่วนสำคัญมากในการเดินไปกับพระเจ้า เราไม่ต้องพึ่งพาความแข็งแกร่งของตัวเอง แต่เราควรพึ่งพาพระองค์ พระเจ้าทรงทราบว่าเราต่อสู้เพียงลำพังไม่ได้ และไม่ควรทำเช่นนั้น พระเจ้าต้องการที่จะสู้แทนเรา แต่เราต้องยอมจำนนต่อพระองค์ก่อน เมื่อเราอาศัยกำลังและอำนาจของพระเจ้าไม่ใช่ของเราเอง มารร้ายก็จะวิ่งหนีไปเลย ต้องการรู้จักพระเจ้า โทรเข้ามาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ กดหนึ่งหรือกดสองสำหรับเพื่อนๆที่อายุน้อยกว่า สิบแปด ปีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ